สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ
ตัวไหนยังไม่ร่วมกิจกรรมนะ เดี๋ยวเข้าร่มก่อนนะครับ เข้าร่มก่อน ไปหาร่มอยู่ก่อนนะ
เลิศรีบเข้าร่มนะ ร่มบ้านเจ้าของนะคะ สาวพรีเซนเตอร์นะคะ วันนี้สีชมพูอองตองนะคะ
อ่ะ ลูกแรก เริ่มเลย ลุ้นนะฮะ เตะเข้าหรือเปล่า เข้า เข้า โอ้ย เอาใหม่ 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 เก็บมา เก็บมา ให้บัวบานเตะ ให้บัวบานเตะ
เตะ เตะ เตะยังไม่เข้านะคะ
เฮ็ดหยังล่ะเนาะนั่น
วันนี้ใครจะเตะบอลเข้าโกลนะคะ
ตีหลบไม่ดีนะ อ่ะ หนึ่ง สอง เอาเข้าได้เข้านะ เอา เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย บัว สอง โอ้โห เป็นช้างซุปเปอร์สตาร์เปล่า เตะเข้า เตะเข้า เอา โอ้โห เอา เดินมาเลย เดินมาเลย เดินมา โอ้ เก่งมากครับ ปรบมือหน่อย โอ้โห สุดยอดเลยครับ อ้าว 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 นะฮะ โอ้โห ปรบมือให้น้องบัวบานหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
เสียงพ่อสิงห์ก็พอนะคะ
ต่อไปครับผม เชือกไหน บุญชูครับ บุญชู เอา พิตตี้ พิตตี้มาเหรอ เอา พิตตี้เปิดงานก่อน พิตตี้นะฮะ FC นะครับ ต้องการสนับสนุนนะฮะ ช้างเชือกไหนนะครับ แจ้งแอดมินได้เลยนะครับ แจ้งแอดมินได้เลยนะฮะ เอา พิตตี้ พิตตี้ พิตตี้ทำอะไร เดี๋ยว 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 พิตตี้ก็เลยกระโดดกล้องเลย โอ้โห เรียบร้อยครับพี่น้อง
อุ้มบุญเตะบอลใส่ขากล้องพ่อสิงห์นะคะ
กล้องเรียบร้อยเลย อุ้มบุญเตะโดนกล้องครับผม เรียบร้อยเลยพี่น้อง โอ้โห อุ้มบุญผมนี่
กล้องไม่ร้อนค่ะ อุ้มบุญเตะถูกขากล้อง
เตะถูกขากล้อง
แอนตาซินรับผิดชอบ รอนะคะ รอ
มาใหม่นะครับ มาใหม่นะฮะ เมื่อกี้กล้องมีปัญหานะครับ อ่ะ เปลี่ยนคนใช่ไหม อ่ะนะครับ ตอนนี้เป็น เอาเจ้าบุญชู บุญชู โอ้โห ไม่เข้านะฮะ เอาขอใหม่ ขอใหม่ ขอใหม่นะครับ ขอใหม่ ไม่เข้านะครับ ไม่เข้า ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นอะไรให้กับ เป็นกำไรก็เป็นกำลัง เป็นกำลังใจให้กับน้องๆช้างนะครับ นะครับ พลายบุญชูครับ เข้าไปเข้า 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 เข้าไป โอ้โห เข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับ ไม่ได้เลยครับ ต่อไปครับ
นะคะ
น้องเลิศรักครับผม อ้าว เดินมา
สงสัยจะเตะขี้ดินนะคะ เตะขี้ดินแน่ๆ
เข้าไม่เข้า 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 อ้าว อะไรเนี่ย เอาตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักใหม่ครับ เอาไปตั้งหลักใหม่ก่อน เข้าไม่เข้า
ไม่คือ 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 ไม่เข้าแน่ๆ ไม่เข้าแน่ๆ ลืมหมดแล้ว
เอ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห ครับ เข้าเป็นที่เรียบร้อยครับ เก่งมากครับ เอาปรบมือนะครับ แล้วสวัสดีครับน้อง
<laughs> นาโนโกลูกฟุตบอลนะคะ เฮ้ย เฮ้ย
เก่งดี เก่งดี อะไรเมื่อกี้เห็นผู้สนับสนุน FC ท่านใดนะครับ อยากเป็นแม่ยกให้น้องช้างนะครับ แจ้งแอดมินได้เลยนะฮะ นะครับ ต่อไปครับผม ต่อไป
ชื่นนะคะ พี่ชื่น
จะเป็นน้องชื่นใจนะฮะ ต่อไปนะฮะ เสือ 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 เอาโทรศัพท์มาให้น้องชื่นใจครับผม
โชว์แล้วนะคะ โชว์แล้ว
พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เอา
ไปโชว์แล้วนะคะ โชว์ โชว์รอนะคะ
อะไรนะ โอ้โห เชือกพะรุงพะรังคอเลย อ่ะ เอาเตะ ชื่นใจเตะ
เอาเตะ เตะ สงสัยควรจะเตะเองค่ะ
โอ้ย
ควรเตะเองนะคะ
ตั้งใจ โอ้โห มีปัญหาอีกแล้วนะ
ทางนี้นะคะ มาดูทางนี้ ทางนี้ส่ายสะโพกโยกเอวนะคะ จริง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  เออ จริง โชว์แล้วนะคะ เอางัดโชว์แล้ว เอา หนึ่ง สอง สาม เอางัด จะให้งัดหรือจะอะไร
เอาต่อไปครับผมจะเป็นน้องป๋อมแปมนะฮะ น้องป๋อมแปมนะครับ น้องป๋อมแปม
จะงัดได้ไง พี่ชื่นมากวนแล้ว พี่ชื่นมากวนใจแล้ว
มาแล้วครับ เอา โอ้โห เอา เอาปัดออกล่ะ แก้วตามา แก้วตาก็มานะครับ
เอางัดลูก งัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ภาพมันกลับด้านนะฮะ หรือว่าภาพปกติ
งัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด จุ๊บจุ๊บ
โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่
บอมแบมไม่เข้านะคะ บอมแบมไม่เข้า
เออ ถุงเขียวไปซ้อมมา ถุงเขียวนี่เตะไปทั้งเชือกเลยนะครับ ถุงเขียวนี่ปกติเนาะ ปกติ ดูอะ ไหนแนวนอน ภาพไปอยู่คนเดียว เอาหนึ่ง สอง เอา อะไรนะ เป็นคุณครูได้ไหม โอเค ขอบคุณน้องป๋อมแปมมากเลยนะครับ FC ท่านใดนะฮะ ต้องการสนับสนุนนะครับ ช้างเชือกไหนแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ
แม่อันหัวเราะ
ได้อยู่ ได้อยู่
โทรศัพท์พ่อสิงห์นะคะ ดูนะคะ โทรศัพท์พ่อสิงห์นะ
คนละเรื่องกันเลย
กลับหัวกลับหางนะคะ ดีเจเริ่มแล้วนะคะ ดีเจเริ่มแล้ว น้องแก้วตาจะเตะหรือว่าแม่จะเตะนะคะ
เอาแก้วตากราบก่อนครับ แก้วตา เอาแก้วตากราบก่อนครับ เอาแก้วตาวนก่อนครับ หมุนก่อนสามรอบ แก้วตานะ หมุนก่อนสามรอบนะครับ น้องแก้วตา
เอา เข้า เข้า โอ้ ไม่เข้า ไม่เข้านะคะ ไม่เข้า
ขอใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ ขอ
เอา ได้ยินเสียงดนตรีนะคะ ส่ายสะโพกโยกเอวแล้วนะคะเนี่ย โยกซ้ายโยกขวา
โอ้ย เรียบร้อยครับผม เข้าเรียบร้อยนะ ต่อไปเชือกไหนต่อไป ต่อไปนาโนครับ ต่อไป
ได้ยินเสียงเพลงนะคะ เขาเต้นนะคะ
ต่อไปนาโนมาครับ นาโน
ส่ายตูดด้วย ส่ายตูดด้วย กวนใหม่นะคะ เก่งมาก เก่งมาก เอาเตะลูกเตะ ยกอย่างเดียวนะคะ เตะ เตะ หนึ่ง สอง สาม เก่งจังเลย เข้าเลย นาโนเข้าเลย สวัสดีค่ะ ต่อมาเป็นอุ้มบุญนะคะ อุ้มบุญ อุ้มบุญยังไม่ทันได้เตะนะคะ อุ้มบุญ อุ้มบุญยังไม่ทันได้เตะ เตะแล้วบ่เจ้า เดี๋ยว ดูอุ้มบุญจะเตะบอล
ต่อไปครับ เป็นตาของโคโยตี้แล้วครับ โอ้โห โชว์ความสามารถพิเศษ จับมาเตะเลย
ทำไมเต้นเหมือนคนขี้เกียจจังเลย
โอ้โห ดูพ่อเขาครับ ขายาวมาก
เอาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ
เอ้ย รายการต่อไปมาใหม่
เอ้า ลูกชายข่อยเต้นอยู่
เอาคุณปิดเพลงทำไมอ่ะ เอาผม
พ่อเสือ ลูกชายข่อยเต้นอยู่พุ่นน่ะ ส่ายสะโพกโยกแอวอยู่
ฉลองมืด
ตะลิตุนลูกชายข่อยเนาะ
อะไรเนี่ย
ผู้ใดล่ะสักยันต์นี่คักแน่แท้
เอาเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วท่านผู้ชมครับ
ดูนะคะ บุญชูสักยันต์ให้เลิศลักษณ์นะคะ สักยันต์ให้เลิศลักษณ์ ไปที่ไหนก็มีแต่คนสักยันต์ให้นะคะ อ่ะ เต้นก่อนลูก เต้นให้แม่ดูก่อน เร็วๆ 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 จะได้ค่าขนม จริง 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 <laughs> บุญสักอีกแล้ว สักอีกแล้ว
เอาช้างเต้นโชว์ดีกว่าครับ รอบต่อไปนะฮะ กีฬารอบต่อไป
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ครอบครัวพลาย เลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย